สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอังคารที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันสุดท้าย วันนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันสุดท้าย ซึ่งเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มีมติให้ขอพระราชทานถวายปริญญา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แด่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทรงพระวิริยะอุตสาหะในการทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย อาทิทรงให้การสนับสนุนการศึกษาและการพัฒนาตนเองแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการ ทรงเป็นประธานโครงการ To be Number One เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ทุกคนในชาติมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักว่าการที่จะเอาชนะปัญหายาเสพติดมิใช่หน้าที่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งแต่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันเป็นพลังของแผ่นดินที่จะต่อสู้และเอาชนะปัญหายาเสพติดให้ได้โดยเร็ว โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน ห้า คน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้ดำเนินงานโครงการบริการวิชาการเพื่อส่งเสริมและสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สิบ โครงการ โดยได้จัดตั้งหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ หน่วยจัดการทรัพย์สินทางปัญญา รวมทั้งงานวิจัยและงานบริการวิชาการแก่ท้องถิ่น ตลอดจนการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้คงอยู่ตลอดไป ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายดำเนินกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาเพื่อผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ สนองตอบต่อการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ สร้างความก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน อีกทั้งบริการทางวิชาการเพื่อรับใช้สังคม สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ รวมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์ และอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
พรใสสิงเทพว่าที่ร้อยตรีหญิงทิพย์จุฑาทิพย์เคลือบนายธงชัยภูลนาคนายนพดลวัดพิลา
ศรีเมือง นางสาวธีรภา คามจร นางสาวธีรพร หมื่นเดช